ร่วมอนุโมทนาบุญค่ะกับทางวัดพระธรรมกาย มูลนิธิธรรมกายค่ะ ที่ได้มอบถุงยังชีพช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วม จังหวัดนครปฐมจำนวน สามร้อย ครัวเรือนค่ะ เมื่อวันศุกร์ที่ สิบสี่ ตุลาคมที่ผ่านมา พระณัฐพงษ์วิวัฒโน หัวหน้ากองอนุสรณ์สถานบางปลา นำคณะสงฆ์และกัลยาณมิตรจังหวัดนครปฐม ลงพื้นที่มอบถุงยังชีพ ช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วม บ้านบางวัวหมู่ที่หนึ่ง หน้าวัดบางปลาหมู่ที่สอง ตลาดบางปลาหมู่ที่สาม บางปลาหมู่ที่สี่ ตำบลบางปลา อำเภอบางเลน จังหวัดนครปฐม จำนวน สามร้อย ครัวเรือนค่ะ โดยมีนายวินัยหนูวัฒนา นายกองค์การบริหารส่วนตำบลปลา กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านให้การต้อนรับ โดยสถานการณ์ที่จังหวัดนครปฐมมีน้ำท่วมใน หก อำเภอ สี่ร้อยห้าสิบ ตำบล หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อยสี่สิบหก หมู่บ้าน ทางพืชสวน ไร่นา และบ่อปลาบ่อกุ้ง ได้รับความเสียหาย รวมทั้งสถานที่ราชการ โรงเรียน และวัดค่ะ ก็ได้รับผลกระทบด้วยเช่นกัน โดยทางวัดพระธรรมกายก็ได้ขอเชิญชวนสาธุชนและกัลยาณมิตร ร่วมนำวัตถุทานมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการให้กำลังใจช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วม ได้ที่ศาลามหาทานบารมี โรงครัว เจ็ดสิบเอ็ด ปี ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ค่ะ เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเอ็ดนาฬิกา และ สิบสามนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ได้ที่พระนิวัฒน์ยติวัฒโน หรือที่หมายเลขโทรศัพท์ค่ะ ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า หนึ่ง แปด ห้า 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 หก ค่ะ ค่ะ ก็ขอเชิญชวนผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ ได้เป็นกำลังใจค่ะ ให้กับผู้ประสบภัยน้ำท่วมนะคะ ร่วมกับทางวัดพระธรรมกายและมูลนิธิธรรมกายค่ะ